วันนี้ผมก็จะทำ เฟรนช์ฟรายนะครับ หรือว่ามันฝรั่งทอดนะครับ หลายคนอาจจะทอดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูครับ ก็อันดับแรกก็ปอกเปลือกก่อนครับ ก็ใช้นี่ฮะที่ปอกเปลือก เฟรนช์ฟรายถ้าให้อร่อยนะครับ ผมก็ต้องทอดสัก2รอบครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็หั่นนะครับ แล้วก็ ครับหลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้น เฟรนช์ฟรายนี่ผมชอบกินชิ้นใหญ่ๆนะครับ เพราะงั้นเราจะหั่นแบบชิ้นใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นแบบ homemade นะครับ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย หลังจากหั่นแล้วเราก็เอา ผ้า ซับให้มันหมาดนะครับ ครับหลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาเนี่ยครับเอามาห่อในผ้านะครับ เพื่อที่จะซับ น้ำของมันฝรั่งออกหน่อยนะครับ ครับหลังจากซับน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่ในหม้อทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยนะครับ ก็น้ำมันที่ใช้ทอดก็จะเป็นน้ำมันสำหรับทอดนะครับ อย่าไปใช้น้ำมันสำหรับผัดนะครับ มันอาจจะไม่อร่อยเท่าที่ควร นี่ครับก็เป็นเครื่องทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ก็ทอดลงไปครับ มืดๆไปหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับ โอเคครับนี่แบบนี้จะชัดกว่าครับ ก็สำหรับการทอดเฟรนช์ฟรายนี้เราจะทอด2รอบนะครับ รอบแรกแล้วก็ ทอดได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึง จะยังไม่สุกมากนะครับ แล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็น นะครับ ให้มีความเย็น แล้วก็หลังจากนั้นก็เอามา ทอดอีก1รอบนะครับ ก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่อร่อยครับผมชิ้นใหญ่ครับ ครับจริงๆแล้วเราทอดรอบแรก อันนี้คือเฟรนช์ฟรายที่เราทอดมา มันฝรั่งที่เราทอดมารอบแรกก็จริงๆแล้วให้พอสุกนะครับผม แต่ว่าไม่ต้องสุกมาก แล้วเราจะไปแช่เย็นครับ ก็พอแช่เย็นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการให้มันกรอบนอกนุ่มในนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นครับ
คุณค่าถ้ามีเหตุผล
ครับหลังจากที่เราเอา เฟรนช์ฟรายที่เราทอดมันฝรั่งที่เราทอดรอบแรกนะครับ
คนไม่มีเป้าหมายจะตายไม่มีคน
ออกจากตู้เย็นแล้วก็จะมาทอดรอบ2ครับ
จึงมีกรรมภาษิตคำหนึ่งที่บอกว่าเกิดมาทั้งทีเอาดีไม่ได้
จริงๆแล้วมันสุกแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องทอด2รอบครับให้มัน กรอบข้างนอกแล้วก็ นิ่มข้างในครับ
จะตายทั้งทีก็ขอฝากดีเอาไว้
นี่เราก็จะลงมือทอดรอบที่2นะครับ
เพราะฉะนั้นความดีต้องเป็นแกนกลางทางชีวิต มีแม่คุกเข่า แม่คุกเข่ารู้แล้ว ในขณะคนก็หลุดออก มือจากมือขยับได้แอมรับปาก ปากคือคน เป็นเครื่องการันตีได้ว่าเมื่อเรามีชีวิต